เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Osiris New Dawn กันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับวันนี้นะเราจะต้องอัปเกรดอารยธรรมของเรานะครับให้ถึงที่สุดให้ได้นะครับโดยขั้นแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาแร่ที่อยู่ในถ้ำก่อนนะฮะถ้ำที่อยู่ใกล้ๆนี้นะครับผมส่วนถ้ำที่อยู่หลังต้นไม้นะผมจะไปเอาทีหลังแล้วกันนะฮะเพราะว่า ไอ้ถ้ำที่อยู่ใกล้ๆเรานะฮะตรงฝั่งนู้นนะครับที่ มันมีกล่องของด้วยเนี่ยมันน่าจะมีของดีกว่านะครับผมว่า มันในนี้มันมี lead อยู่นะฮะ ไอคาร์บอนด้วยแหละนะครับไอตัวแร่หนาๆหนักๆที่เราขุดไม่ได้ในตอนแรกนะครับเราจะไปขุดให้หมดเลยนะฮะโคบอลต์โอเค ขอหน่อย หลอยมานิดนึงไอพวกนี้ก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ พยายามจ้องหน้ามันไว้แล้วกันนะครับสวยครับฝั่งนี้มีโคบอลต์อีก อ้อมๆหน่อยนึงนะฮะ มาดูแร่นี้ครับ เจอเพชรเก็บลุยต่อนะครับอย่าเข้ามาโอ้ย บอกว่าอย่าเข้ามาไง แม่ mercury ไม่เอา ย้อนกลับเลยนะฮะน่าเนี่ยไปกองกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็เจ็บตัวอีกอะโอ้ มีอันนี้เป็น silver อ่ะหน่อยนึง silver ไม่ค่อยมีนะฮะเก็บไว้นิดนึงนะฮะ สวยดีมาก สวยจัดไป เก็บโอ้โหให้แต่ diamond อย่างเดียวเลยนะฮะเอาแร่อื่นให้มาบ้างก็ได้นะครับ mercury ยังก่อนละกัน แน่อันนี้ก็ยังมาอีกเหมือนเดิม ยังไม่หยุดยังตามมาไม่หยุดนะครับ โอเค ฝั่งนู้นมีทางไปไหม มีทางไปอยู่นะฮะ ฝั่งนี้มีแต่ น่าจะมีแต่ mercury นะครับ อ๋อมีของด้วยตรงนี้ โอ้ให้แร่เหล็กมาด้วยขอบคุณครับ รู้สึกว่าเราจะหิวนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับผมมีเนื้อนะฮะเนื้ออย่างดีด้วยแต่ไม่มีน้ำนะฮะมีแต่เนื้อนะครับ ยุ่งเลยทีนี้หลบไป ป้าป๋ามาแล้วป้าป๋าเห็นแล้วแร่ diamond ตรงด้านหน้า แต่ว่าดูวนๆก่อนเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะงั้นเก็บ diamond กันเลยดีกว่านะครับ ความอึดระดับ10เหรอ <laughs> ไม่ขนามือข้าหรอกเก็บมาเยอะๆหน่อยผมว่าเผื่ออาจจะได้ใช้นะครับ โหตียาก ตียากนะผมรู้สึกว่าตียากอยู่นะครับ พอประมาณนี้พอก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บเพิ่มเติมทีหลัง รู้สึกว่าจะมีอยู่2เส้นทางใช่ไหม ผมเดี๋ยวก่อนนะฮะ มันจะมีทางใหญ่ๆ แล้วทางเล็กๆแถวๆนี้มีไหม ไม่มีแล้วนะฮะ ไอ้มีอยู่ ก็ว่าอยู่ว่าคุ้นๆนะครับ เก็บเลยครับ โอ้โห ให้แร่อะไรแปลกๆมาไหม มีทิน อ่าฮะ ทินก็ดีนะครับ ขอบคุณมาก มาเจอแร่ตรงนี้อีกนะฮะ โอ้ย มีโครเมียมด้วย ขอบคุณมากครับ อุ้ย โครเมียมนี้ต้องใช้ระวังเลยนะฮะ พวก มันหายากมากเลยนะครับ ดีดีดีฮะ แล้วเราหลงมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย ผม ในระหว่างที่หาทางกลับบ้านไม่เจอ ก็ดันได้มาเจอโครเมียม รู้สึกว่าโคบอลต์นะครับ กับแร่เมอร์คิวรีในถ้ำเนี่ยจะเยอะมากนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันให้มาเยอะขนาดนี้นะครับ มันเป็นสิ่งหรือว่ามันเป็นแร่ที่มันจำเป็นแน่ๆนะฮะ ผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้น ตอนนี้เราออกไปด้านนอกนะครับ สูดอากาศ ที่บริสุทธิ์ดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านบนก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิม งั้นเดี๋ยวเราจะกลับบ้านดีกว่านะครับ ปึ๊บ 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 เอาละ ฮึบ ก่อนกลับนะฮะ มันมือมันบอล มือมันซนนะครับ ขอหน่อย เอ๊ะ ตรงนั้นรู้สึกว่ามียานบินหรือเปล่าครับ ผมจำไม่ผิดนะ ลำใหญ่ๆ นี่ไง ยานบินหนึ่งลำนะฮะ ซ่อมไม่ได้ด้วยนะครับ แต่มีของอยู่ด้านใน เป็นกล่องหนึ่งใบนะฮะ ตุนๆเน้นๆ มีกระสุนปืน ของจำเป็นไม่กี่อย่าง เสียดายจัง แล้วด้านหน้ายานบิน มีอะไรอีกไหมเด็ดๆ ดำๆนั้นก้อนอะไร ไทย เฮ้ย ทังสแตน ผมไม่มีนะทังสแตนเนี่ย ขอเลยแล้วกันครับ เหมือนเป็นแร่ค่อนข้างหายากอยู่นะ ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ทังสแตน เดี๋ยวก่อน อ๋อ เอาอีกแล้ว ออกมาจากถ้ำ ตามออกมาจากถ้ำนะฮะ อู้ เนี่ย เดี๋ยว โอ้โห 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 นี่มันดงเลยนี่หว่า เฮ้ย มาเป็นดงขนาดนี้เดี๋ยว นี่ พี่ก็จัดให้สิน้อง มาเลย เอ้า ผิด ผิด ผิดนะฮะ ผิดเลยนะครับ ขอให้พี่เก็บทั้งสแตนหน่อย แร่นี้พี่ไม่ค่อยได้เจอ พี่อยากเก็บมาก จริงๆมันก็อยู่ไม่ไกลบ้านเราเนาะ บ้านเราอยู่ตรงนั้นเองอะ แล้ว ผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวหินลอยได้นั่นน่ะ มันมีแร่อะไรแบบเจ๋งๆอยู่ด้านบนไหม ผมว่ามันต้องมีนะ ไม่งั้นแล้วก็ มันก็เสียดายแย่เลย ทั้งสแตนตรงนี้เยอะมากครับ เราเล็งเอาไว้เลยนะฮะ ไอ้ตรงแหล่งน้ำเนี่ย โอเค เก็บแร่เต็มแล้วไปต่อลุยต่อครับ อีกที่หนึ่ง เอ๊ะ อ๋อ อุกกาบาตตกนะฮะ ไปดูอุกกาบาตกันไหมครับ ไม่ดีกว่า ยังไม่ไป ฮึบ แต่ก็น่าลองไปดูนะครับ ลองไปดูไหม เหมือนเป็นควันขโมงโฉงเฉงอยู่นะฮะ ฮึบ รู้สึกว่าจะจางหายไปแล้วนะฮะ จางหายไปแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค งั้นไม่เป็นไรน้อง งั้นพี่ขอเข้าไปเก็บแร่ด้านในเลยแล้วกันนะครับ ตามทางไป lead มีแล้ว silver lead อ่ะฮะ เหมือง lead นะฮะ leader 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 นะครับผม กับเหมือง silver cobalt silver ผมรู้สึกว่าแร่ คาร์บอนมันน่าจะอยู่ด้านนอกนะครับ อันนี้คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เอ๊ะผมว่าผมเห็นแร่คาร์บอนอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไม่ได้อะผมต้องหาให้เจอให้ได้ เพราะว่ามันจำเป็นมากนะครับ โซนนั้นมันเป็นโซนลิเธียม โซนนั้นก็เป็นโซนของทังสแตน น่าจะเป็นโซนนู้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นะ อันนี้อะไรอะพลูโตเนียมเหรอฮะ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งน่าจะเป็นพลูโตเนียม พลูโตเนียมหรือเปล่า อ๋อ เอาราเนียม แป๊บหนึ่งผมขอฟาร์มหน่อย ไม่ค่อยได้ฟาร์มไอตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับ พี่ผมขอฟาร์มดีๆได้ไหมอุ๊ยขอฟาร์มดีๆเถอะพี่ ผมไม่อยากไปยุ่งกับพี่นะ ฝั่งนู้นอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เป็น Rockstar นะครับอู้ก้อนหินเก็บก้อนหินไปด้วยนะฮะ ซับซับซับ เอาล่ะ ลงไปดูข้างล่างหน่อยดีกว่า ส่วนนี้จะเป็นแร่อะไรเอ่ย เหมือนจะเป็นแร่ทองอ่ะ แง่ อันนี้ไทเทเนียม อ่าฮะยังไม่ใช่ฮะ ยังไม่โดนใจ ฮึบมาฝั่งนี้แล้วนะครับ จุดที่เป็น สถานีวิจัยนะครับ พร้อมกับรถ1คันนะฮะ เข้าไปทักทายนะครับผม คุณบัก ตูดหน่อยนึงนะฮะ อึบอึบโอเค บักตูดเราทักทายเรียบร้อยแล้ว <laughs> ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเลยครับ ฟึบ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  โอ้โห กระสุนขอครับ 2 กระบอกนะฮะ 2 กระบอก ไม่ใช่ 2 กระบอก กระสุน 2 แม็กนะฮะ 2 กระบอก อะไรของเราเนี่ย Engineer ผมว่าน่าจะใกล้เต็มแล้วล่ะนะครับ ตั้งแต่มีไอตัวตีอันเนี้ย อันนี้บ้านเก่าเรานะครับ เริ่มแรกเลยนะฮะ นี่ 2 หลังนี้นะครับ <laughs> ยังมีของเต็ม 100% อยู่เลยเนี่ย โอ้โห แร่เฮ้ย อันนี้มันมีคีย์การ์ด tier 2นี่ แล้วทำไมเรา มันเป็น อมิเลเวลนะครับ โอ้โห คือเลี้ยนคีย์การ์ดนะฮะ ใช้เปิดนะครับ Osiris Mission Door นะฮะ อ้าว ใช้เปิดประตูเหมืองนะครับ tier 2อ้าวเหรอ โอเค โอเค ไอประตูที่เราเข้าไม่ได้หรือเปล่า เอาแล้วไงครับ เอาแล้วไง ผมอยากชักรู้แล้วว่าประตูเหมืองมันเปิดได้ไม่ได้หรือยังไง อย่างนี้ต้องไปแล้วครับ ต้องไปเหมืองเดิมครับ แต่ก่อนหน้านี้ครับ เดี๋ยวหาของก่อนนะฮะ แร่คาร์บอน อู้มีแมงกระโดดบินมาด้วยนะฮะ <laughs> กระโดดบินเลยนะ นี่แร่คาร์บอนไม่มีจริงอ่ะฮึบ แสงสีฟ้าก็ยังไงก็อย่าลืมใส่แว่นออฟตัสด้วยนะฮะ ป้องกันแสงสีฟ้านะครับ คุณภาพวัสดุทนทานแข็งแรงนะครับผม นิกเกิล เอ้า นิกเกิลมาอยู่นี่เหรอครับเนี่ย อุ้ยขอบคุณมากครับ ฟาร์มเลยครับนิกเกิล แม่เจ้า แถวๆนี้ก็ยังมีแร่ที่ผมไม่รู้โผล่มาอีกนะ อันนี้เป็นนิกเกิลอีกแล้ว ขอเลยแล้วกันนะครับ โอเค นิกเกิลอยู่โซนแร่สีฟ้าเหมือนกันนะครับ ใครอยากหานิกเกิลก็มาแถวๆโซนสีฟ้านะฮะ เลาะๆวนๆเดินๆดูนะครับ คาร์บอนนี่ไง แร่ที่ความแข็งระดับ 10 มาอยู่โซนหลังแร่สีทางสีฟ้านี่เองหูยขอบคุณมากครับ เราไปต่อได้แล้วนะครับ ได้คาร์บอนมานี้ถือว่าแบบอุ่นใจมากๆเลยครับ กว่าจะหานายเจอนะ ฉันลำบากแทบแย่ ผมจะแนะนำนะครับ อุปกรณ์อีก2อย่างนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ อย่างแรกคือ ตัวดูดน้ำเชื้อนะฮะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับ นี่ครับ มันเป็นตัวเจาะเพื่อวิเคราะห์พืชนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวตัดแต่งนะครับ เอามาวิจัยนะครับ เอาผมเปลี่ยนกับอันนี้ละกัน และสลับกันนี่นะครับ ก็สามารถจิ้มเนื้อเยื่อนะครับของพืชได้นะครับ สมมติว่าผมจิ้มอันนี้ครับ จึกนี่ มันก็จะทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์พืชได้นะครับ แล้วก็สมมติว่าอันนี้เป็นกรรไกรตัดเขาเห็นเราแล้ว เขากำลังมาหาเรา งั้นเดี๋ยวเราสู้กับเขาครับ ศพนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่นะฮะจิ้มเนื้อเยื่อเข้าไป จิ้ม จิ้มลูกจิ้ม จึกเสร็จแล้วเราก็เอานี้ครับ เหมือนเราจะได้เป็นน้ำของเอเลี่ยน น้ำอะไรสักอย่าง ไม่รู้แหละ กรรไกรตัด แค่นี้แหละครับ ได้ชิ้นส่วนมาวิจัย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหา กันก่อนนะครับ อึ๊บ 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 ดูในเรื่องของเอเลี่ยนตัวแมงมุม อ๋อ extending to นะฮะ ได้เป็นน้ำสีม่วงๆมานะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกรรไกรเฉือนนะครับ ผมต้องเฉือน ได้ขามาครับ นี่ฮะ มันต้องมีอีกสิ เฮ้ย ได้กรงเล็บมันมา ไอ้ยะ ทำการตัด เลาะ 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 พอแล้วมั้ง ผมว่าพอแล้วครับ นี่ แล้วเราก็จะได้ เคลียร์นะครับ ไปหนึ่งตัวแล้วครับ ว่า อุ๊ย มันยังมีอะไรเอ่ยอยู่อะ หรือว่าต้องแตะทางด้านหน้า ไม่ได้ครับ วิทยาศาสตร์คือการเรียนรู้ครับ นี่ครับ ได้หนวดกุ้งมาแล้วครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม ผมดูก่อนว่าใช่ไหม นี่ไงฮะ ขึ้นดาวแล้วครับผม นี่ ทำการวิเคราะห์เสร็จสิ้นนะฮะ ไม่เชิงวิเคราะห์ เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ เก็บตัวอย่างอะไรอย่างนี้นะครับผม มันก็จะขึ้นดาวให้เรานะครับ เป็นแบบว่าเราทำการวิจัย ทำการแบบเก็บตัวอย่าง ทำนู่นทำนี่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะฮะ มันอาจจะทำให้เรา ว้าว ทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับ โลกใบนี้มากขึ้นนะครับ โอ้ ผมไปดีกว่า ผมไม่อยู่แล้ว เอาละครับ เรากลับมานะฮะ ที่บริเวณถ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะผมอยากรู้จริงๆว่ามันเปิดประตูได้ไหม เนี่ย ไมล์2เนี่ย มันเปิดประตูได้หรือเปล่า ผมอยากรู้ครับ เข้าไปใหม่เลยครับ นี่ใช่ไหม ประตูไม่ใช่ ใจเย็นๆน้องหนู และมีประตูหลายบานด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าบานไหนนะครับ ตรงนี้มีประตูอยู่ครับ เราเปิดได้หรือยัง ผมเปิดไม่ได้ครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ คีย์การ์ดตัวนี้มันจะทำอะไรได้อีกนะ แหม ชอบมาตอม เอาเป็นว่าผมมาลองดูแล้วนะครับ มันยัง มันไม่รู้ใช้ทำอะไรนะครับ หรือว่ามันเป็นกุญแจเปิดเหมือง แล้วตอนแรกที่ผมเข้ามาเลยอะ ทำไมเหมืองมันสามารถเข้ามาได้เลย แปลกประหลาดมาก ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเอาไว้หาคำตอบกันต่อไปนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ใช้สำหรับ เปิดประตูเหมืองอย่างเดียวนะ มันเหมือนจะเปิดอะไรได้อีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ เนี่ย Abandon นะครับ Settlement นะครับ แล้วก็เหมืองนะครับ เนี่ย Mission Dawns in Abandon Settlement and Mines เหมืองต่างๆครับ มาป้าป๋ากลับมาแล้วนะครับผม ดูในนี้ก่อนดีกว่า มีอะไรใหม่ๆบ้างผมยังไม่ได้เปิดดูเลย นะฮะเสบียงของเรา มีโอ้โห ของใช้นิดหน่อย แล้วก็เสบียงอีกบานเบอะเลย ดีมาก อันนี้ก็เสบียงโอเค ผมขอเก็บของจัดของก่อนนะครับโอเคครับตอนนี้ผมก็จัดของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยเอาแร่ทุกอย่างที่เราจะใช้เนี่ยมาไว้ที่ตัวนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องใช้อะไรเพิ่มเติมบ้างที่แน่ๆผมว่านะครับโอ้โหมีแค่3ช่องเฮ้ย อะไรดัง ตัวอะไรฮึบหลบก่อนโอ้โห อันนั้นแหละเขาเรียกว่าแมงมุมไอตัวเนี้ยคือแมงมุมแมงมุมจริงๆเลยนะฮะโอ้โหดูมันคาน ดูความสยดสยองดูตัวมันน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวนะฮะ แต่เราไม่สนอยู่แล้วนะครับมาเรามาดูดีกว่าว่าตอนนี้เราน่าจะ craft อะไรได้บ้างนะครับโอ้ได้ point มาอีก2แล้วนะฮะขอเน้นไปที่ฮิวนิดนึงแล้วก็ไปที่น้ำหนักหน่อยนึงนะครับสวัสดีพี่สวัสดี ผมรู้ว่าพี่มองไม่เห็นผมเพราะฉะนั้นพี่อย่า ห้าวพี่อย่าห้าวครับ พี่อย่าห้าวพี่อย่าห้าวใจเย็นๆนะฮะ Engineering เรา อันนี้เป็น Craft Item Difficulty อันนี้ฟาร์มเร็วขึ้น Craft Speed นี่ผมว่าไม่เห็นความจำเป็นของมันอะผมเห็นอันเนี้ย งัดของได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็เห็นอันเนี้ยบ้านอะ ผมเห็นบ้านไม่ทันแล้วครับบ้านเราน็อกดาวน์ไปแล้วนะฮะ <laughs> อันนี้เราอัพไปเลยก็ได้ฮะน้ำก็ได้อะ ใกล้เต็มแล้ว Combat เรา ผมอยากได้ตัวนี้เป็น Melee Weapon เนี่ย Weapon เนี่ย เอาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดถึงแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับขอบใจมากนะครับมาเรามาดูดีกว่าว่าอันนี้ต้องการกระจกนะครับแล้วก็ steel ฮะ steel 2 steel 2นะครับผม steel นี่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะ craft ได้หรือเปล่านะ ต้องดูก่อนซิว่ามัน craft ได้ไหม steel อะ ดูจากตรงนี้เลยแล้วกัน craft ได้ครับมีคาร์บอนแล้วก็มีเหล็กเรียบร้อยครับต้องการมา2อันนะฮะ สวบเข้าไป เอามา4เลยแล้วกันนะครับกลัวไม่พอนะครับนี่ อันนี้ลิเธียมกับ silver ต้องการอีกสัก2อันเหมือนเราจะต้องสร้างเครื่องยนต์กลไกเนี่ยค่อนข้างพอสมควรนะครับได้ยังครับอึ๊บ พลูโตเนียมเรามีอยู่นะฮะพลูโตเนียมสามารถ ฟาร์มได้จากเขตด้านนอกนะครับไม่ก็ craft เอานะครับนี่แล้วก็กระจกแบตเอาไปอีกหนึ่งนะฮะ ไอตัวที่มันพังแล้วผมขอดูว่าผมซ่อมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ฮะ มันต้องใช้สายไฟด้วย ใช้สายไฟใช้ <laughs> ผมเอาหมดเลยแล้วกันนะครับ2 4 อันเลยแล้วกันนะฮะ อันนี้เราใช้ กระจกแตกด้วย ยังก่อนนะครับเราแค่นี้ก่อนฮึบ เอาละครับตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้างนะครับ ไอ้ซ่อมโดมเนี่ยฮึบ ซ่อมโดมนี้ต้องการเป็นโอ้โห ก้อนเหล็กตัวหนึ่งนะครับดูล่านะครับเอาไว้ก่อนนะฮะ มา อันนี้คราฟได้นะครับตัวนี้ ขาดเป็นทารนิก ทารนิกก็ทารนิกครับมีอะไรอีกไหม ผมว่าไม่น่ามีแล้วนะครับมา สร้างกันเลยดีกว่าครับ ชิ้นไอ2อันนี้ครับ ทำอะไรได้บ้างเราจะได้มารู้กันนะครับ ว่าแต่ตะกี้เดี๋ยวก่อนนะผมว่าผมขาด มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่ผมขาดนะ ไดมายองไดมายองไดมายอง ต้องการเท่าไหร่ silver สบายมากครับเดี๋ยวไปฟาร์มมาเพิ่มก็ได้ เอามาสัก 3-4 อัน เอามา4อันเลย silver เหลือ2พอฮึบ คือ part นี้เราจะสร้างรัวๆนะครับนี่แล้วก็ ก้อนหินผมขอก้อนหินด้วย ผมอยากได้ก้อนหินมากเลย ผมมีโครงการบ้านผมยังไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยโครงการ ฐานป้องกันเนี่ยที่ มาเลย กระสุนปืนพร้อมปืนอยู่ไหนเอามา อยากเจอนักใช่ไหม นี่โอ้ยกระตุกนี่ โอ้ ไม่โดน กว่าจะโดน กว่าจะโดน นี่ไอ้พวกนี้มันต้องเจอ อย่างนี้มีใครมาอีกไหม มีใครจะกล้ามาอีกไหม เหมือนเห็นแวบๆไม่อะ โอ้โหเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็กมีกี่นัดกันแน่เนี่ยนี่2นัด3นัดตาย มีอีกไหม ไม่มีแล้วใช่ไหม มาเลยครับปึ๊บ อัดไป เราหมุนนิดนึงหมุนนิดนึงหมุนนิดนึง นี่อัดกันไปเลย โอ้ยเดี๋ยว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 อะไรกันวะเนี่ย cancel ก่อน cancel ก่อน EXC ออกมันตัวอะไรมานักนะโอ้ย ลำบากจิตลำบากใจมากเจออะไรแต่ละอย่าง ไม่เคยมาให้แบบว่าดีๆเลยสักครั้งไม่เป็นไรฮะ น้องก็ไปดีแล้วนะครับมาเลย ลุ้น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 เหลืออันสุดท้ายละนี่ เฮ้ยได้พอดีครับ จัดไปสิพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ที่กำบังผมนะฮะ แบบง่ายๆนะ สบายๆ งั้นของอีก2อย่างเราเอาตั้งไว้แถวๆนี้นะฮะ เราจะได้ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปตั้งไกล ตั้งไกลทำไม ให้เมื่อย ปึ๊บ นี่เลยครับ โบกเข้าไป เราเอาแบบใกล้นี่ไง เราสามารถเปิดใช้งานมันได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แล้วผมจะใช้งานมันยังไงเนี่ย อ๋อ no power โอ้ย ลืมไป ไอ้พวกนี้มันต้องใช้โซลาร์เซลล์ แม่เจ้า no power ให้ตายสิ มันต้องใช้พลังงานไอ้น้อง มันต้องใช้ตัวนี้ครับ ไอ้น้อง ใช้ อิเล็กตรัม เอาไว้ก่อน เดี๋ยวพี่ขอสร้างอีกอันหนึ่งก่อนนะฮะ มาเลยครับ โอ้ย ปรินเตอร์ขาดนิโค โอเค นี่น่าจะอยู่ด้านล่าง นี่ครับ ได้อยู่ครับ สร้างมา2อันเลยแล้วกัน 1 2 สวยครับ เอาให้หมดครับวันนี้ เราสร้างอะไรได้สร้างไปครับ เอาให้หมด เอาละ วางเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับ เรามีฐานหินนะครับ ปรินเตอร์ก็ต้องการพลังงานเหมือนกัน เข้ามาไม่ได้สิ ติดกำแพงใช่ไหมล่ะ เออ ติดไปเถอะนะฮะ ให้เขาติดไปอยู่อย่างนั้นนะครับ โอเค เราสร้างมา2อย่างแล้วนะฮะ เราสร้างตัวนี้เลยกันแล้วกัน ที่จริงมันเป็นถังบ่ม เราไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้ แต่ก็สร้างไว้ดีกว่าครับ เอาไว้แถวๆนี้ โอเค เรียบร้อยครับ บ่มเรียบร้อย รู้สึกว่ามันต้องการเป็น อะไรนะ มันต้องการเป็น ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ นานแล้วไม่ได้ ต้องการเป็น อันนี้ไงมานับเวลาถอยหลังแล้วนะครับ เราจะลุดหน้าไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ สร้างมา4ไม่กากบาทกากบาทก่อน 2อันก่อน 2อันก่อนนะฮะ ความเร็วในการค้าผมรู้สึกชักอยากได้แล้วสินะ เริ่มเห็นความสำคัญ พอเราเริ่มเห็นความสำคัญปุ๊บ เราก็รู้สึกว่าอยากจะได้มานะฮะ นี่ครับเลยครับ เอาเป็นตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้ฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ บุ่ม เรียบร้อยครับ หวังว่าเราคงจะรับแสงเป็นพลังงานได้นะครับ อีกอันนึงก็ตรงแถวๆนี้ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม มันโชว์อาณาเขตได้ด้วยนะครับ ตัวโซลาร์เซลล์แต่ละตัวนะฮะ พอรับมาแล้วมันก็จะแสดงอาณาเขตให้เห็นว่ามันส่งพลังงานไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้โชว์หน่อยครับ โชว์หน่อย นี่ฮะ โอ้โห ค่อนข้างไกลนะ ครอบคลุม2ชิ้นงานนะครับ ดีมากครับ ทีนี้เราสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ดูสิครับ มีอะไรบ้าง เอ้ยยา เราสามารถทำโดมเล็กๆได้แล้วนะครับ สามารถทำแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ สามารถทำพวกผ้าอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ และอันนี้คืออะไรครับ แอปสูตร โอ้โห อันนี้ยังไม่ทราบได้ และมีอาวุธปืนด้วยนะครับ ที่เราสามารถทำได้ แต่เราต้องอัปเกรดก่อนครับ ซึ่งอัปเกรดใช้ ทารานิกนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ มี landmine set โอเค อันนี้เอาไว้สร้างของ และไอ้ตู้กาแฟนั่นนะมันทำอะไรได้บ้าง ดูสิ ถ้าเกิดว่าไม่ peak แล้วก็นะ มันต้อง peak สิ อ้อหอ เป็นแก๊สต่างๆนะครับ กับไอ้ตัวแท่ง อะไรบางอย่างนะฮะ โอเค แค่นี้ใช่ไหมฮะ ฮะ น่าจะแค่นี้ นอกนั้นหมดแล้วครับ นอกนั้นนี่ต้องไปอัพตัวนี้แล้วครับ นี่
Starvation warning.
โอ้โห แล้วแร่ ทารินิกนี้ผมก็ดันใช้ไปแล้วด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ เอาละก็ถือว่าเป็นอันรู้กันนะครับว่าไอ้ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย สามารถทำอะไรได้บ้างครับ ต่อไปเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องการแบตเตอรี่ มันไม่มีอะไรสร้างแบตเตอรี่ได้เลยเหรอ ผมอยากสร้างแบตเตอรี่อ่ะ เอ๊ะ อันนี้มัน power cell แต่มันไม่ใช่แบตเตอรี่ ผมอยากได้แบตเตอรี่แล้วมันเอเลี่ยนอะไรมาชุมนุมบ้านผมเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยแบตเตอรี่ B แบตเตอรี่ อันนี้มันตับกระสุน มันกระสุนปืน แล้วแบตเตอรี่สร้างมายังไงวะเนี่ย ฮาบิลต้องมี Solar Cell Small แล้วก็ Liquid Tank แล้วก็ Gas Tank 3 อย่างถึงจะปลดล็อกได้ ว้าว ผมต้องสร้าง Liquid Tank กับ Gas Tank อีกนะเนี่ย รัวๆ ยาวๆครับ เกมนี้ยังอีกยาวไกลนะครับ แล้วผมคิดว่าผมจะต้องไปสร้างไอ้ตัวนี้ครับ <coughs> ไอ้ Fabricator เพราะ Fabricator เนี่ย ผมว่าสามารถสร้างแบตเตอรี่ได้ในเนี้ย ผมเชื่อว่านะครับ หรือไม่ก็โต๊ะแลบหรือคอมพิวเตอร์เดรสนี่แหละ นะฮะ มันต้องมีอะสักอันหนึ่งที่สามารถสร้างแบตเตอรี่ของเราได้นะครับ แต่ว่าที่แน่ๆครับ ไอ้2อันเนี้ยสร้างแบตเตอรี่ไม่ได้แน่นอนครับ สามารถทำได้เลยไหม ขาดจอกับขาดฮุกกับ จอกับ เอ้ย ได้เลยนี่หว่า ผมเอาเลยดีกว่า อันนี้ปรินเตอร์ นี่ไง host ใช้2อัน อ่ะ2อัน 2อัน อันนี้2อัน ครับ ตัวนี้ ที่เก็บ โอเค ผมหมุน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  โอเค ผมตั้งมั่วๆไปก่อน นะฮะขออภัยด้วยตั้งมั่วๆไปก่อนเลยตอนนี้ครับ ใกล้ๆกันเลยครับเอาแบบรวดเร็วครับ เรียบร้อยครับ2อันนี้เอาไว้เก็บ
Starvation warning.
น้ำหรือไม่ก็แก๊สนะครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้เราสามารถ craft ตัวนี้ได้แล้วครับ นี่ station ตัวนี้นะครับผม ซึ่งขาด steel 8นะฮะ เอาเลยครับ steel 8 speed ความไวในการ craft ของเนี่ยโอเคขอบคุณ <laughs> ตอนแรกคิดว่าไม่เอานะคิดไปคิดมาเอาดีกว่าเพราะรู้สึกว่าหลังๆมาจำเป็นมากผมรู้สึกว่ายิ่งเราสร้างยิ่งเรามีอารยธรรมมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย แม่งมีมอนอะไรไม่รู้เกิดเอเลี่ยนเต็มไปหมดเลยครับเอาละครับเดี๋ยวผมไปวางก่อนนะฮะ วาง ฐานวิจัยของผมก่อนผมอยากเอาอยู่ตรงพื้นนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละพื้นเรียบๆอย่างเงี้ยโล่งๆสบายๆหันหน้าเข้าบ้าน อย่างนี้ลงอีกหน่อยขึ้นมาอีกนิดขึ้นมาอีกนิด สวยขอบคุณมากครับอย่านะพี่อย่ามาหาผมนะนี่ Harvested นะฮะเอาละ ยัง craft ได้หรือยังครับนี่ฮะ craft ไอตัวนี้นะครับสามารถ craft ได้ตรงกลางครับต้องการ Taranis นะครับผมแล้วก็ Electrum นะครับ ซึ่ง Taranis เราเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ See you again next time ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ